ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ อ้ายชายเอื้อยหญิงคู่ผู้คู่คนเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เพื่อนในประเทศต่างประเทศก็ได้ โอ้ จะแม่นห่างหายไปโดนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ภารกิจมันก็หลายหลายเด้พี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มานี่ กกระแสนิยมพี่น้อง บอนสี บอนสีจ้ะบอนสี เป็นของเจ้าของเองล่ะจ้ะนี่ กำลังเพาะชำพี่น้อง เพิ่นถูกแสงแดดรำไรอยู่นี่ ก็บ่หลายดอกพี่น้องกำลังเพาะชำไปเรื่อยๆ ยากนำโควิดโควอกนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อนี่ก็ ต่อกันเลยเด้พี่น้องงานศพนี่ ผู้หนึ่งก็ติดโควิด เอาแต่กระดูกมาบาดนี้ โอ้ย จะแม่นยากลำบาก แทบสิปิดหมู่บ้านนำ อั่น ผู้กักตัวก็กักบาดนี้ โอ้ ไปไสก็บ่ได้ จะแม่นยากลำบาก มื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง บอนสีกำลังเป็นที่นิยมเนาะเนาะจ้ะเนาะ ไปทางใดก็พ้อแต่บอนสี เป็นที่ฮือฮา แต่นี่มันก็มีโดนแล้วล่ะจ้ะนี่ ก็ชำไว้เพิ่นก็ งามของเพิ่นอยู่นี่ มันอาจสิสะท้อนแสงแดดเด้อจ้ะเด้อ จักแม่นเพิ่นเอิ้นใส่ชื่อจั่งใดดอกบ่รู้คือกัน บ่รู้ชื่อเดะ รู้แต่ว่าบอนสีพี่น้อง ตัวนี้ก็พันหนึ่งต่างหากพี่น้อง รู้แต่ตัวนี้ติพี่น้องนี่ เพิ่นว่าหกหลงหกหลงพู้นนะ หกหลงพู้นนะ นี่มาให้พี่น้องได้เบิ่งตัวนี้ก็อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นคล้ายๆเพิ่นเอิ้นอิหยังดอก บอนดำก้านเป็นสีดำพี่น้อง แต่ก็หายากเดะนี่ ก็ชำไว้ได้ยินเพิ่นว่านี่ก็เลยเอามาชำไว้พี่น้อง นี่ก็จันจันแดงพี่น้อง จันแดง นี่เพิ่นก็ว่าอันนั้น บอนสีเพิ่นหั้นเอิ้นบอนสีเพิ่นเอิ้นจั่งใดดอกเพิ่นว่าสาวน้อยปะแป้งบ่ก็บ่รู้คือกันพี่น้อง บ่รู้ต้นอันชื่อต้นดอกไม้ปานใดเห็นมันงามก็เลยเอามาชำไว้พี่น้อง ม่วนนี่ก็ชำใหม่แล้วพี่น้องนี่ อาจสิบ่ทันงามดอกกำลังอันนั้น เพิ่นกำลังแตก นี่ม่วนนี่กล้าใหม่พี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ มันก็บ่หลายดอกจ้ะ ก็สิขยายออกไปเรื่อยๆ ให้เพิ่นแตกกิ่งก้านสาขาออกมาก่อนสิ แผ่เพิ่นแผ่หลายๆก็จั่งสิเอาอันนั้นชำใหม่จ้ะ ให้พี่น้องได้เบิ่ง เขาฮิตช่วงนี้เขาฮิต เขาฮิตบอนสี ก็เลยภูมิใจในตัวเจ้าของมีนะจ๊ะนะ ได้อันนั้นชำไว้ก็เลยมาถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้มาหาตัวนี้เพิ่นกำลังงามเลยจ้ะนี่ ขอบคุณอ้ายชายเอื้อยหญิงทุกๆคนเด้อค่ะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจบ่หลงบ่ลืมดอกจ้ะคือว่านั่นล่ะ เขาสมาคมนำบ้านบ้านนี้ มาหาอันนั้นเสียแต่สมาคมฌาปนกิจศพนำบ้านก็บ่แห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ตายโควิดก็มี ผู้ตายด้วยโรคภัยก็มีจักสิว่าจั่งใด นานาจิตตังจ้ะ ผู้ตายโควิดก็ได้แต่กระดูกมาบำเพ็ญกุศลเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นมากรวดน้ำทำบุญก็จักสิว่าจั่งใดก็ติดแบบง่ายๆจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อที่เขามารับชม บ่หลงบ่ลืมดอกจ้ะ โดนๆจะได้ถ่ายคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องอ้ายชายเอื้อยหญิงได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ติชมมาในใต้คลิปเด้อจ้ะเด้อคอมเมนต์มา ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยจ้ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะขอให้มีความสุข ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อจ้าเด้อคิดสิ่งใดก็ให้สมพร มุ่งมาดปรารถนาจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้า